ก็สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผมวันนี้มารีวิว เอ็ม หกสิบสอง นะครับผมอัพโบซิ่งนะครับคันนี้ก็รถค่อนข้างใหม่เลยนะครับผม ก็เดิมๆ เอ็ม หกสิบสอง มันอืดนะครับผมลูกค้าก็เลย ตัดสินใจนะครับวางโบใหม่ไปเลยนะครับผม โบใหม่ก็จะได้เรื่องกำลังที่ดีกว่าเดิมนะครับผมใจยาวขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนไถไฮหนึ่งแล้วกำลังไม่ดีเมื่อเราใส่โบไปไฮหนึ่งก็ จะได้กำลังที่ยาวขึ้นนะครับไม่หมดไวนะครับผม บางหน้างานเหมือนพื้นที่แบบนี้ดินแห้งๆนี้ก็วิ่งวิ่งไฮสองได้นะครับผม ก็เสียงวิดหวานหอนนะครับผมตามสไตล์อู่ช่างบิ๊กอยู่แล้วนะครับผม ก็สำหรับสเปคนี้ก็จะเป็นโข่งซิ่งนะครับผม โข่งซิ่งเรื่องเทอร์โบจะแพงกว่ารุ่น L นะครับผมเพราะว่ามันต้องทำโข่งให้เขาไอเสียเดิมมันให้ได้นะครับผม ทีนี้มันต้องทำโข่งมาเฉพาะนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะถามผมอีกว่า โบเดิมเปลี่ยนโข่งได้ไหมผมจะตอบงี้นะตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับสำหรับโบเดิมเปลี่ยนโข่งนะเพราะว่าโบเดิมที่ผมศึกษาดูนะครับโบเดิมมันเล็ก เมื่อเราเปลี่ยนโข่งปุ๊บ เปลี่ยนโข่งแล้วรอบรอบโบมันจะไวขึ้นเมื่อรอบโบมันไวขึ้นปุ๊บโอกาสที่จะพังมันก็เยอะนะครับผมหรือใครใช้ไม่พังก็ดีไปนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ผมแนะนำนะฮะ อัพโบดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงลูกค้าก็ใส่สปริงจูนปั๊มอยู่แล้วนะครับผม ถ้าใส่สปริงจูนปั๊มถ้าโบ อัดอากาศให้ไม่ได้ก็ไม่ค่อยแรงนะครับสู้โบใหญ่ที่อัดอากาศได้เพียงพอดีกว่าแรงกว่านะครับผม วันนี้ติดตั้งอยู่ที่หนองกรุงศรีนะครับผม เกียร์ที่ไถก็จะเป็นไฮสองนะครับเพราะว่าพื้นดินแบบนี้จะไถไฮสองได้นะครับถ้ามันชื้นๆเหนียวๆจริงก็อาจจะ ไฮหนึ่งนะครับผม แล้วแต่หน้างานนะครับ test รถนะครับลองทดสอบดันดูก่อน ตอนแรกเราก็จะ test low ก่อนนะครับผม low สี่ก่อน เทคนิคการขับรุ่น M นะครับผมรถ M เนี่ยมันเป็นรถที่ต้องใช้ช่วงจังหวะนะครับช่วงจังหวะ ในการเลี้ยงรอบนะครับใจใครที่เคยใช้รุ่น L แล้วมาขึ้นรุ่น M บอกว่ากำลังไม่ดีนะครับเราต้องเปลี่ยนเทคนิคการขับนะครับ เพราะว่า เทคนิคการขับรถแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับผมบางคันมันก็ต้องกอรอบเขาเรียกว่ากอรอบหรือเลี้ยงรอบเครื่องก่อนให้รอบมันขึ้นก่อนนะครับผม แต่รถบางคันไม่ต้องไปเลี้ยงรอบนะครับผม เปิดคันเร่งใส่เลยนะครับผมมันก็จะใช้งานไม่เหมือนกันเนาะ อ่า ว่าบางคนใส่โบไปแรงแล้วแต่ไม่รู้เทคนิคการขับมันก็เปล่าประโยชน์นะครับผม เวลาเราทำอะไรใหม่ๆเราก็ต้องเปิดใจนะครับเหมือนรถกระบะซิ่งอะไรพวกนี้เหมือนกัน การขับมันก็ต้องมีการเลี้ยงรอบอะไรประมาณนี้นะครับกว่าจะขับเกียร์ได้นะครับ สองเหรอ ก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับผม หากท่านขับรถรุ่นไหนอยู่นะครับอยากขับสนุกขับ ดีขับไม่เหนื่อยนะครับมันก็ต้องมีเทคนิคการขับแต่ละคนนะครับผม เราต้องหาดูว่าการขับมันจะขับแบบไหนนะครับผม ไฮสองนะครับ อ่าอันนี้ช่างโพดขับช่าง ก็ได้แนะนำช่างโพดก่อนจะขับแล้วว่ารถพวกนี้มันเป็นรถที่ต้องก่อรอบก่อรอบก็คือการเลี้ยงรอบหรือการเพิ่มช่วงจังหวะให้มันมีพื้นที่ในการเห็นไหมนะถ้ามันปักผานลงตั้งแต่หัวงานปุ๊บควันจะดำเพราะว่ารอบมันไม่ลอยนะครับผม เนี่ยครับพอรอบลอยปุ๊บมันก็จะไปได้เลย แม้กระทั่งล้อหน้ายกนี้ก็ไปได้นะครับนี่แหละคือสิ่งสำคัญในการขับนะครับผม รถแต่ละรุ่นมันมันจะขับต่างกันนะฮะลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมช่างก็จะมีคำแนะนำแบบนี้แหละบอกว่า มันเป็นรถแบบนี้ต้องขับแบบนี้นะนะครับผม ไฮสองนะครับผม นี่แหละครับผมปัจจัยสำคัญในความแรงก็คือคนขับนะครับ อาจจะต้องเข้าใจรถแล้วก็เข้าใจระบบเทอร์โบด้วยนะครับผม นี่แหละครับผมความแรงก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากลูกค้าด้วยนะครับผมนะเมื่อเรามีรถแรงเราก็ต้องเขาเรียกว่าต้องเรียนรู้เทคนิคการขับด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเช็ครั่วซึมส่งงานลูกค้านะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม